ใช่โอเคเยี่ยมไปเลย
มา
บอกได้เลยว่าที่นี่คือสวยมาก
ที่นี่คือสวยมากทุกคน
ที่นี่เป็นเมืองเป็นเมืองเป็น
มันดูกัน ที่นี่เป็นเมือง แล้วทำไมรถไฟแบบนี้เนี่ย
มันก็แค่แบบไอ้
มันบั๊กนิดนึงนะ นี่
มันสวยนะครับทุกคนสวยมากๆ
มันสวยมากๆเลยนะครับ
ใครจะมาเล่นสวนน้ำบอกได้นะครับ
แอะ ใครจะมาเล่นสวนน้ำก็บอกได้เลยนะครับแต่ไม่มีสเกลิตันอยู่ด้วย
ใช่ ไม่แน่ใจ มันเป็น
เฮ้
มาไปต่อไปต่อเตรียมตัวไว้แล้วเร็วๆด่วนๆอ่ะคลิปอีกแค่นิดเดียว
มาเร็วมาเร็วมาเลย อัพ
บอกเลยว่าที่นี่สวยมากครับ
อยาก เล่นบ้าง
ที่นี่
เร็วๆก็พิมพ์อัพอยากเล่นบ้าง อัพ
นี่ นั่งไอ้หนูจะนั่งตาม นั่ง เยี่ยมไปเลย หนูจะขับตามไปด้วย
ที่นี่สวยมากนะครับ
สวยมากๆเลยครับ
เอ๊ะ
เดินไปตัวเอง
เอ๊ะ
เดินไปตัวเอง
ผมโดนถีบ
<laughs>
ผมโดนถีบ จากพี่ปี
มาใหม่
โดนถีบ
Oh my god
มาใหม่
ผมโดนถีบจากพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มถีบผม
มา
ก็พิมพ์เป็นตากล้องเหรอ
บอกเลยว่าที่นี่งดงามมากไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วนี่พี่ฟิล์มถีบผม
นี่
เด้ง
ทีม ทีมเอ้ย
อย่าพี่ถีบเกตต่างหาก
เออ
อันนี้ของเรานะ
พี่บอกว่า
ทำไมต้องพูดแบบนี้อ่ะ เหม็นยิบหายเลย
อีกแล้ว
เออด
ให้อัปีโหลดบ้าง
พี่ก็ไปพ้นเลย
ตัวไว้ผม
ให้อัปโหลดบ้าง ให้อัปโหลดบ้าง ให้อัปโหลด
อยากจะโดนบ้าง
บ้าง
เหี้ยมัน ไปไม่ถึง
ไปไป
มา
คอยดูโอ้
ไม่มีแล้ว
เออ ไป เอออ้าว
หนูจะไปก่อนก็แล้วกันนะ ตามมาทุกคน
คอยดูพี่นนท์มันถีบเนี่ย
ไม่ต้องโดนอะไรหรอกมันโดนแก ปิดอายุ
กล้วย
นั่งรถไฟเองก็แล้วกัน เฮ้ยหนูใกล้กำลังไปหาพี่แล้วหนูใกล้กำลังไปหาพี่ละ
พิงกี้ขอบอกว่าขอเล่นโทรศัพท์ได้ไหมเราเป็นพี่น้องกัน
อ้าวมา
พี่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องไปนะเดี๋ยวหนูตามไปหนูจะไปหาพี่เลย
มีคนแอบดูอยู่นะมีคนแอบดูผลงานอยู่นะ
ถีบ ถีบ
จะมีคนตามไป พี่จะดันหนูอีกนะใช่ไหม
<laughs>
พี่จะ รถไฟขบวนเดียวกันรถติด อ่ะ
โอ้ย
รุ่นพี่ดูรุ่นพี่ ไป
เมื่อกี้อยากสารภาพอะไรไหม
อ้าว
ได้ยินหมดแล้วแหละ
พี่กี้มานี่ก่อน ยา นี่หนูพี่รุ่นหนู หนูรุ่นพี่พี่รุ่นหนู มาไป ขึ้นไป เดี๋ยวนี่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง จอด เดี๋ยวพี่อย่าไปไม่ได้
ทำไม เออถ่ายคลิปไปด้วยเลย
ไปละ ไปละ
นี่ไงออฟไปละ
ทำไมรถมันติดอ่ะไปเร็ว
เอ้ยเอ้ย
อ้าวเนี่ย
เธอดันพี่อ่ะ
ไม่ใช่พี่ดันหนู นี่
เฮ้ย
ได้ไง
<laughs>
เป็นบ้าปะ
เธออันดัน
หนูจะปิด มานี่ ขึ้นก่อนมาตามมา พี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่บักด้วยนะ ไปแล
เริ่ม้มาละเริ่มละเริ่มละ
ว <laughs>
ตามมา ไปขับกลับทางเดิม
ได้
แม่งขับแบบเนี้ยไม่มีหวังเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว เดี๋ยวหนูไปซ่อมให้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ไปอยู่นิ่งๆไงจุ๊บ
สวัสดีก็พิมพ์ ก็พิมพ์
เมื่อกี้เห็นแกนด้วย
สวัสดี
นี่ไง
และน้องก็จะทำสิ่งที่ก็พีไม่อยากให้ทำ
เฮ้ยอย่า ระเบิดเหรอ
มีรับประชาจากสวรรค์ที่มาระเบิด
ระเบิดอะไร ออฟโรดอย่าระเบิดไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะไม่ให้เล่นแบบนี้เลยนะ
ไม่ได้เล่นแบบนี้เลยเหรอ
นี่หนูต่อกับเพื่อนหนูต่อกับเพื่อน
ฉันชนะ
เพื่อนหนู
หยุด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 
ปิด
หยุดนะโว้ยหยุด
หยุดนะ
เอ้ยระเบิด
เฮ้ยนะอย่าจุดเลยพี่อุตส่าห์สร้างนะนี่ออฟโรดอ่ะที่ไหนเสีย
เอาก็มีตามบัญชาไง
อ่า เธอนั้นพี่อ่ะ
ก็ตามก็พีมา
เดี๋ยวหนูกำลังตามไป
นี่ก่อน ถ้าพ่อก็พีมาถ้า
ขึ้นไหมออฟโรดขึ้นรถไฟไหมคุณ
ก็พีถามอะไรอยากไปเล่นด้วยใช่ไหมไม่เกิน งอน
เล่นไหมออฟโรด
เธอเดินดันพี่อ่ะ
แลบลิ้นอะไรแล้วก็ทำเฉยว่าอยู่
โธ่
ไม่เร็วที่สุดแล้วนี่หนูไปเร็วเร็วเร็วนะ
เออ ได้ตื่นได้
พี่นั่นแหละจะดันหนูหนูจะมาด้วยความเร็วสูง
ได้
คือพี่ตามหนูมานะ เข้าใจไหม
สร้างอะไรดีเนาะจุดรับสร้างมหัศจรรย์ระเบิดดีไหม
ใครเข้ามาเนี่ย
เอ้ยมันละเมิด
ใครจะไปทำงานหน่อย ทีนี้ก็ใช้บล็อกอิฐนิดหน่อย
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
เพื่อเป็นการ
ใครเนี่ย
ใครอะแต่งตัวเสียบหล่อเลย
สตีฟ ใครอ่ะ
เดี๋ยวหนูมานะเดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า
เข้าแมป
ไปเปลี่ยนตัวอีกแล้วเหรอ
ก็มีน้องเข้าแมปก็เพียนเลยบอก ลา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 ได้
ตัว
อ่ะ
กับไล่ไม่ไว้ไม่อนุญาตไม่ประท้วงพี่มาดูภาษาน้องแล้วกันนะภาษาน้องคือประเทศไทยพี่ภาษาน้องเดี๋ยวน้องพาไปดู
เฮ้ย
นี่พี่ภาษาน้องนะอันนี้ภาษาน้องนะประเทศไทยจงเจริญ
แล้วเมื่อกี้ใครขึ้นมาใครเข้ามาแต่งตัวตลอดเลย
อันนี้ของน้องนะภาษาน้องนะ
ใบข้าว
ภาษาฉันนะห้ามแตะนะ
เต็ง กัน
นี่ลงบาสนามที่กระจอกมากพี่มาดูตรงนี้อ่ะ
อุ้ยนั่น TNT มั้งเนี่ย
อ้าว
แต่ละคน ทุกคนไปเราไปเล่นในนู้นกันไป